ครับ สวัสดีครับ กับคลิปที่ผม capture จากหน้าจอมือถือนะฮะ ก็คือมีเวลาว่างก็ลองศึกษาเรื่องแอปต่างๆที่ยังไม่รู้ ก็มาเจอแอปนี้ ทีแรกผมทำโดยการ capture แล้วไปตัดต่อ ปรากฏว่า memory เครื่องผมไม่พอ ก็เลยหาวิธีแก้ไข ก็มาเจอแอป ที่สำหรับ capture หน้าจอครับผม งั้นเดี๋ยวผมเริ่มเลยด้วยกันนะฮะ เพราะผมเพิ่งเริ่มใช้ครั้งแรกเหมือนกัน เป็นพารีวิวเพจบางระลึกนะฮะ ก็คือเพจนี้สร้างน่าจะ 4-5 ปีมาแล้วฮะ บางระลึกเกิดมาเมื่อปี 2559 ฮะ ก็น่าจะ 5 ปี เริ่มนะอันนี้แรกๆก็จะเป็นภาพรวมร้านนะฮะ ที่ผมถ่ายของสะสมที่แต่งร้านไว้ บางชิ้นก็ขายไปแล้วนะฮะ บางชิ้นก็ยังอยู่ ร้านยังสะอาดอยู่เลยฮะ แต่ตอนนี้รกมากแล้วฮะ เพราะว่าไม่ได้ไปร่วม 2 เดือนกว่าแล้ว 2 เดือนกว่าแล้วมั้ง ประมาณนั้น เนี่ยของเก่า อย่างนี้เป็นไม้บรรทัดเก่า เป็นมันก็กระดาษเป็นตารางสอน ระยะแรกๆนี่ผมจะมีรูปดาราเยอะหน่อยนะฮะ เพราะพอผมจะสะสมหนังสือดารา ตอนนี้ก็ขายไปเยอะแล้ว อันนี้เป็นฉลากคุ้มเก้า นี่เป็นของเล่นแถมมาม่า อันนี้ป้ายร้านบางระลึกที่ผมทำเองฮะ ตอนนั้นทำเองหมด อันนี้เป็นของแถมมาม่า คลิปนี้จะอัดได้ประมาณ 30 นาทีนะฮะ ผมจะลองดูอาจจะ 10 กว่านาที อันนี้ก็เป็นป้ายร้านที่ทำแรกๆ โลโก้ร้าน XYZ นี่ก็เป็นของสะสม XYZ ขายไปบ้างแล้ว นี่เป็นหน้าร้าน ที่จำได้ว่าเป็นของรางวัลที่แถมในการเปิดเพจใหม่ๆ เพจ บางระลึก อันนี้เป็นลูกค้า 2 คนในจังหวัดสิงห์บุรีนะฮะ มาเยี่ยมร้านผมก็ยังขอบคุณอยู่ทุกวันนี้ ยังอุดหนุนหนังสือผมไปล็อตหนึ่ง อันนี้จะเป็นภาพดารา อันนี้เป็นของเล่น ที่ซื้อมา อันนี้เป็นเกี่ยวกับ โฆษณาของแถมต่างๆ ที่ผมสแกนไว้แล้วก็ผมจะโพสต์ไว้เป็นข้อมูลในช่อง อันนี้ก็เป็นพี่คนที่มาเที่ยวที่ร้าน นี่ฮะจะเป็นเกี่ยวกับโอเดงย่าอะไรอันนั้นผมจะไปเร็วๆนะฮะบางครั้งเพราะว่า มันจะได้ไม่เปลือง memory อันนี้ก็เป็นของแถม อันนี้เป็นภาพ ดาราที่ผมสแกนไว้ก็มาโพสต์ จะเยอะมากยุคแรกฮะเป็นดารายุคเก่าก็ลองดูไล่ๆเอาจริงๆอันนี้เป็นรีวิวนะฮะรีวิวเพจอยากดูเต็มๆก็ไปคลิกเลื่อนๆดูได้นะฮะ อันนี้ผมก็เลยจะขอรีวิวไปไวหน่อย เนี่ยจากโลกดารา เป็นหนังสือ ดาราบางท่านก็ เป็นดาราอาวุโสสมัยนี้แล้วคุณสมบัติผมชอบมากนะคุณสมบัติ แล้วก็คุณดวงใจ นี่คุณพีททองเจือนะฮะ ยังหน้ายังเด็กๆอยู่เลยฮะ ต่อไปก็เป็นเรื่องของสะสมของที่ร้านนะเป็นการ์ด ธนาคารออมสิน พวกแผงของเล่นพวกนี้กรอบไปหมดแล้วอันนี้ผมก็มารวมกันอีก ที่มาเยี่ยมร้านเพื่อนผมเอง อันนี้โปสเตอร์ไมโลนี่ผมไปแกะมาจากร้านกาแฟเก่า นี่เป็นหนังสือที่สะสมอันนี้จะเป็นพวกการ์ดขนมโก ยังไงถ้าเกิดผมไปเร็วก็ไปเลื่อนดูใน เพจบางระลึกได้นะอันนี้ผมรีวิวเพจ ครับผม อันนี้เป็นกุ้ยจู้ครับเป็นของแถม หนังคุณกำธรนะฮะ อันนี้เป็นภาพปก พระราชินี ในรัชสมเด็จรัชกาลที่9ครับ นะครับภาพพวกนี้บางเล่มก็ยังขายไปแล้วบางเล่มก็ยังอยู่นะฮะเป็นปกหนังสือที่ผมถ่ายไว้แล้วเป็นภาพที่ผมถ่ายจาก หนังสือรวมภาพ ชมเร็วไปเร็วๆนะฮะ พระราชินีกับรัชกาลที่10รัชกาลปัจจุบัน ภาพนี้น่ารักมากฮะ ลองไปเลื่อนชมดูในเฟซบางระลึกได้นะฮะ อันนี้ก็เป็นลูกค้าอ้าวคลิกผิด เอาอีกแล้ว จะกลับไปอันเก่าหรือเปล่าอ้าวมาเริ่มมาใหม่อีกแล้ว อ่ะงั้นเดี๋ยวผม เอาใหม่แล้วกัน เนี่ย เผลอไปจิ้ม เอาเป็นว่าอันนี้จากด้านบนไปได้กันนะฮะก็คือเป็นเฟซบางระลึก หน้าปกปัจจุบันก็คือไปรูปภาพ นี่ภาพที่ผ่านมาอันนี้ผมแต่แรกผมจะรีวิวจากด้านล่างขึ้นมาข้างบนอันนี้ใหม่พอดีเมื่อกี้มัน error ไปไม่ใช่ error คลิกแล้วไม่ไปจิ้ม อันนี้เป็นที่ผมโพสต์ล่าสุดนะเป็นรวมคลิปต่างๆที่อันนี้น่าจะล่าสุดในช่องบางระลึกที่ยังคนดูยอดไม่ถึง100วิวยังไงก็ช่วยไปดูกันหน่อยแล้วกันนะฮะ รบกวนขอความ กรุณาแล้วกัน อันนี้ก็จะเป็น ของที่ผมได้ฟรีมาจากพี่ นักสะสมที่เขา มอบมาให้ก็เดี๋ยวไว้เก็บอันนี้ที่ผมไป ศิริราชและเจอสุริยคาธ เฮ้ย อะไรนะ สุริยคาธเฮ้ยไม่ใช่สุริยคาธพระอาทิตย์ทรงกลด นะฮะ อันนี้เป็นล่าสุดที่เป็นภาพ นี่ของเล่นที่ผมไปเหมามาอันนี้ดูฟุตบอล อันนี้ก็คือพอดี คิดถึงลูกสาวฮะพอดีเขาจบก็เลยมารีวิวอวดลูกซะหน่อย อันนี้เป็นของเล่นแถมมาม่าไอ้หนังสือมาม่าสามมิติ นี่เป็นวัดนะฮะ วัดหนองพุทธางกูที่สุพรรณนะจิตรกรรมฝาผนังสวยมากและตัวโบสถ์เก่า ที่ผมไปเที่ยวมา ที่เป็นของเพื่อนกันคุณป๋าเอ็กซ์ในออกรายการคุณพระช่วย อันนี้ภาพนี้ก็จะเป็นภาพรวมวัดที่ผมไปเที่ยวมานะฮะวัดต่างๆผมอยากทำคลิป รายการท่องเที่ยวฮะ ชื่อว่าล้างบาป กำลังนั่นอยู่รอให้หายก่อนแล้วก็ซื้ออุปกรณ์กล้องเพิ่มอยู่ กล้องที่มีก็พอใช้ได้แต่มันถ่ายจากมือถือ อยากได้กล้องดิจิตอลที่มันถ่ายคลิปได้สักตัวหนึ่ง มือสองก็ได้ ก็กะว่าจะซื้อมา เดี๋ยวรอให้โควิดไปก่อนนะฮะ นี่ฮะถ้าเป็นวัดที่ผมไปมา อันนี้ก็เป็นสมุดมาม่าเหมือนกัน แล้วก็รถสามล้อที่ได้มาจาก เฮียที่เป็นจุด ก็นักสะสมมือหนึ่งเหมือนกัน อันนี้พูดที่ขายไปแล้วนะฮะคนแค่ อันนี้ฮกลกซิล ลองเลื่อนๆดูแล้วกันนะฮะในเฟซผมอ่ะอันนี้ผมเอาคร่าวๆอยู่พูดคร่าวๆอันนี้เป็นของเล่นแถม ที่ขนมที่ผมได้มาอันนี้โทรศัพท์โดนแฮ็ก แล้วก็จะเป็นพานเก่า ที่บ้านเลยนะเป็นกระถางธูปมา นี่ของเล่นในตู้ ผมจะไปไวๆเลยฮะอันนี้เป็นภาพจาก ที่ผมได้สมุดตัดแปะในหลวงราชินีมารัชกาลที่9ฮะยังอยู่บ้านอยู่ อันนี้คุณสมโภชแสงเดือนฉายนะฮะกรุณาเซ็นให้ผมที่ร้านป่าเอกคุณอากิโต้กาโมช็อปที่พันทิพย์ วันนั้นผมไปงานมา อันสิ่งที่ผมได้อันนี้สกาล่า ผมไปงานวันที่เขางานสกาล่าก่อนปิดตัวลง นี่ปองแปง ได้มาจากสุพรรณ ไปเร็วๆเลยนะฮะ ก็อันนี้เป็นภาพร้าน เป็นภาพวัดต่างๆอันนี้วัดสระเกศที่อ่างทอง สองท่านนี้ฮะเป็นเจ้าของ ที่นักสะสมที่ผมขอลายเซ็นไว้ ก็ เก่งๆนะฮะสะสมเก่งแล้วก็ไปปูมา แล้วนี่เป็นวัดที่ผมไปเที่ยวช่วงปีใหม่ หนังสือโลกสีครามผมสะสมหนังสือของท่านมุ้ยนะฮะโลกสีครามนะผมน่าจะมีหลายเล่มมาก แล้วก็จะเป็นของเล่นที่ร้าน ตอนนี้ไม่แน่ใจว่ากี่นาทีละ อันนี้เป็นร้านคุณอากิโต้เหมือนกันนะฮะ นักเขียนคือคุณโต๊ดอาจารย์โต๊ด ผมจะไปไวๆเลยอันนี้เป็นผม ที่ประกอบ อันนี้เป็นวัดที่นครปฐมวันที่ไปเยี่ยมลูก อันนี้เป็น ที่ผมโพสต์ไว้ตัดผมอะเมื่อก่อนผมไว้ผมยาวแล้วก็เลยตัดผมสั้นลูกสาวให้ตัดก็ตัด อันนี้น่าจะเป็นที่เจดีย์นี้และนี่น่าจะเป็นบ้านศิลปินที่ คลองหลวงนะฮะคลองบางหลวงหรือคลองหลวงอ่ะที่ตรง แถววัดท่าพระตรงข้ามวัดท่าพระในกรุงเทพบางกอกน้อยฮะ ไม่แน่ใจนะฮะผมอาจจะชื่อผิดเดี๋ยวลอง search ดู ร้านกาแฟเก่าเขา ไม่ใช่ของผม อันนี้จะเป็นรวมที่ผม ใน YouTube นะฮะ ที่อันไหนที่ยังไม่ก็จะแคปมาโพสต์ลองดู ในเฟซนะฮะอันนี้ผมรีวิวเฟซนะฮะไม่ใช่ แต่ว่ามันก็จะอิงกับ YouTube เหมือนกันนี่เป็นของเล่นแถมมากๆนี่ของเล่นไอ้มดแดง อันนี้ก็ตุ่น ภาพต่างๆนี่รายละเอียดที่ผมโพสต์ไว้ในวันนั้นลองไปคลิกดูเลื่อนๆดูในเฟซ บางระลึก อันนี้เป็นการ์ตูนจีนนะฮะเป็นการ์ตูนภาพวาดจีน อะไรผมเรียกจำชื่อไม่ได้ฮะมีเฮียคนหนึ่งเคยบอกผมสมัยก่อนอยู่ตามโรงหนังแถวเยาวราชเยอะ เขาจะให้เช่าเล่มละ1 สตางค์หรืออะไรนี่แหละ ขายไปหมดแล้วเอาอีกแล้ว เจอคลิกไปแล้วไม่รู้กลับไปจะเป็นเหมือนเดิมหรือเปล่า ดียังกลับมาที่เดิมอยู่ เมื่อกี้ผมไปจากด้านล่างไงฮะ ก็เลยไม่กลับมาที่เดิม อันนี้ก็จะเป็นกล่องฟิล์มต่างๆที่ผมมีของเล่นอันนี้ก็จะเป็นปลาเอกที่ออกรายการ ลองไปเลื่อนๆดูได้ อันนี้เป็นกระปุกแป้งนะฮะอีตรง จานนางงามกระปุกแป้งอันนี้ขายไปแล้ว เป็นช้างสามเศียรที่จริงมี3แบบ3ลูกครบชุดของจริงนะอันนี้ก็ของจริงก็คือของที่มันครบจะมี3ลูกของผมได้2ลูก ขายให้นักสะสมที่อัมพวาไปแล้ว อันนี้ก็เป็น รูปปั้นอินทรีทอง ของคุณมิตรชัยบัญชากระต่ายขูดมะพร้าวอันนี้เป็นของเล่นอันนี้เป็นโลโก้บางระลึกที่ลูกสาวผมออกแบบนะฮะ ผมก็กะว่าเอามาใช้เหมือนกันตอนแรกก็จะทำนามบัตร บางอย่างผมจำไม่ได้นะมันอยู่ในเฟซนั่นแหละฮะลองเลื่อนๆดู อันนี้ก็เป็นของเล่นต่างๆที่ผ่านมา อันนี้เป็นรูปสมัยที่ผมไปเที่ยวกับเพื่อนนะไปเที่ยวป่ากับเพื่อนๆเพชรอุมา ยังคิดถึงกันอยู่นะฮะเพียงแต่ว่าช่วงนี้ผมเข้าเฟซให้เข้าเว็บ แพนทิปไม่ค่อยได้ไม่รู้เป็นเพราะอะไรฮะ ล็อกอินผมเข้าไม่ได้แล้ว อันนี้ก็ วันที่ผมรวบรวมที่ผมมีความประทับใจฮะ วันไป meeting นเรศวรแล้วก็วันไปงานเปิดตัว หนังนเรศวรภาค2ท่านมุ้ย ก็ขอขอบพระคุณณที่นี้ด้วยที่โอกาสให้ผมได้ไปงาน แล้วก็เป็นตุ๊กตุน จุดนี้เป็นตุ๊กตุนที่ผมไปเหมาจากเพื่อนนะฮะ ขายไปเยอะละแล้วของผมเองด้วยไม่ใช่เหมาอันนี้ของผมเองด้วยแล้วก็รวมจากของเพื่อนด้วย เอามารวมกัน ยังอยู่อะแต่ขายไปบ้างแล้วอะขายไปเยอะแล้วเหมือนกัน อันนี้เป็นก้อนแถมมาม่า กับผมไปไวเลยนะครับอันนี้ก็ดาราเพราะว่าผมไม่ทราบว่าผมพูดมากี่นาทีละ เดี๋ยว memory จะไม่พอพิภพมัจจุราช เนี่ยภาพดารา ที่ผมสแกนไว้ลองเปิดชมได้นะในเฟซบางระลึก คุณสมบัติเมธานี คุณดอกดินกัญญามาน ยาวไปเลย อันนี้ก็ เป็น ยาคูอันนี้ที่ผมทำโครงการต่อจากคุณไฟฟ้าก็คือ เกนไดเซอร์เทปมาชิงเกอร์ แล้วก็มาชิงเกอร์แซด อันนี้เป็นช่วงปีใหม่นะฮะ แล้วก็อันนี้เป็นหนังสือพิมพ์ เป็นหนังไอ้มดแดงจากหนังสือพิมพ์ อันนี้เป็นที่นเรศวรอนุสาวรีย์นเรศวรที่อยุธยานะอุทยาน ผมไปบ่อยมาก แล้วก็อันนี้น่าจะเป็น อันนี้ที่ผมไปงานในหลวงนะฮะ งานพระราชทานนะไม่ใช่พระราชงาน ผมจะอาจจะใช้ศัพท์ผิดนะฮะงานในหลวงนะฮะที่พระเมรุมาตรนะฮะ ผมไปกันตั้งแต่เช้า ไปกับแฟนแล้วก็ลูกสาว ไปเข้าแถวกันโอ้ฝนก็ตก กว่าจะได้เข้าร่วมพิธี แต่ก็เป็นความประทับใจมากเนี่ยที่เข้าแถวกัน ภาพมันจะย้อนไปนะฮะเพราะว่า ผม จะไล่จากข้างล่างมาแล้วมันเกิดคลิกไปเจอภาพ ก็เลยไล่จากด้านบนมาอันนี้ก่อนหน้านั้นฮะผมไปถ่ายที่ รวมพระเมรุมาตรต่างๆที่จุดต่างๆอันนี้เป็นพระเมรุมาตรของสิงห์นะฮะที่กำลังก่อสร้างอยู่ อันนี้เป็นภาพในหลวงที่มี อันนี้เป็นงานครบ เป็นพิพิธภัณฑ์ที่ศิริราชครับวันที่ผมไปงานครบ1 ปีในหลวงนะฮะ ที่ทรงสวรรคตนะฮะ ก็ไปถ่ายรูปในงาน ก็ ประมาณนี้ฮะเยอะมากครับวันนั้นเดินแทบทั้งวัน ส่วนอันนี้งานหนังที่ สารวินนะฮะที่มาฉายใหม่ที่เวิลด์เทรด เซ็นทรัลเวิลด์ฮะ ผมก็ไปงานได้ดู นี่ของเล่นโฟร์โมด นี่ก็เป็นจดหมายสมัยวัยรุ่น ผมจะทำอาหารโพสต์ หลายๆครั้งอยู่เหมือนกันลองชมดู ของเล่นพวกนี้บางอย่างก็ชิ้น บางอย่างก็ขายไปแล้ว ขอโทษนะครับพอดีเป็นโรคแพ้อากาศ อันนี้จะเป็นที่ผมไปสิงคโปร์ฮะ เมื่อปี 2511 เอ้ยไม่ใช่ 2511 2011 คริสตศักราชคศ ไปกับครอบครัวทั้งหมดเลยฮะ ได้มีโอกาสไปเที่ยว ขึ้นเครื่องบิน2 ครั้งขาไปและขากลับ ก็ จากนั้นก็ไม่ได้ไปต่างประเทศอีกเลยเคยไปต่างประเทศอีกทีก็คือเขมรก่อนหน้าที่จะไปสิงคโปร์ แต่ไม่ได้ขึ้นเครื่องนะฮะ เขมรนี่มันมากฮะไปกับเพื่อนในห้องเพชรพระอุมา เนี่ยครับสิงคโปร์ ครับผมอันนี้เป็นร้านของพี่คนที่ลพบุรีฮะผมไปขอเขาถ่ายเขาพาไปเยี่ยมชม ผมไม่แน่ใจพูดมากี่นาทีแล้ว งั้นเดี๋ยวก็สักพักหนึ่งก็จะเป็นภาพนางงามละ โอเคครับ เลื่อนไปดูเรื่อยๆแล้วกันนะฮะ เมื่อกี้ผมจิ้มถึงไหนผมจำไม่ได้ที่มันกระเด้งมาภาพรวมแล้วกลับไปไม่ได้ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะเลื่อนๆให้ดู เอาถึงตรงนี้มั้ง ไม่แน่ใจ เนี่ยผมเลื่อนๆดูแล้วกันจะมีอาหารอยู่เป็นของเล่น นี่คุณอากิโต้ผาเอ็ก นี่ที่เป็นร้านคุณอากิโต้ที่พันทิพย์ ประตูน้ำ ตอนนี้ย้ายร้านไปอยู่อีกชั้นหนึ่งแล้วไปไวๆเลยนะครับ อันนี้เป็นรวมภาพที่มากด ถูกใจเพจผมเมื่อประมาณปี2 ปีแรกครับ มาดาราอีกแล้วหนังสือพวกนี้ขายไปหมดแล้วเหลือบางเล่ม มีงานกล้องยังอยู่2 กล้องแล้วก็ฟิล์มยังอยู่ แต่บางกล่องขายไปแล้วนี่ของเล่น ขอโทษครับ นี่เป็นภาพที่ไปถ่ายมา คาราบาวนี่ไปถ่ายมานะฮะ โอเคครับ และนี่ก็เป็นภาพที่ผมถ่ายภาพของเล่นเมืองนอกแล้วก็โพสในเฟซบางระลึก เมื่อกี้ผมถึงไหนผมจำไม่ได้จริงๆอันนี้ ครับไปเรื่อยๆแล้วกัน ครับ แล้วก็นี่เป็นของเล่นที่ผมทำขึ้น ส่วนใหญ่ผมก็จะมีภาพจากโฆษณาเป็นของเล่น สแกนแล้วก็ถ่ายรูปโพสต์ไว้เป็นข้อมูลในช่อง แก้วหนังพวกนี้กรอบหมดแล้ว นี่เป็นพี่ที่เขาไปอุดหนุนแล้วก็ไปซื้อของที่ร้านไปเที่ยว ขอขอบคุณมาก อันนี้เป็นตำรายาเก่า กล้องวิวมาสเตอร์ ของเล่นพวกนี้ขายหมดแล้วฮะพวกรถอะไรพวกนี้ โอเคครับ นี่เป็นเทปคาสเซ็ต อ๋อ อันนี้เป็นที่ผมทำฮะหุ่นไฟฟ้า หุ่นห้ามรถไฟฟ้า มีวิธีการทำ ลองไปคลิกดูเลื่อนๆดูนะฮะในเพจ อันนี้ผมรีวิวเพจบางระลึกให้ชม นี่เป็นที่ผมไปดูคอนเสิร์ตมาแล้วดูการแสดงมา นี่ปฏิทิน ของเล่น อันนี้เกี่ยวกับดาวบวงพระจันทร์ แล้วก็หนังจีนต่างๆ อันนี้เป็นงานที่ท่านมุ้ยจัดถ่ายสรรเสริญพระบารมีฮะวันที่ในหลวงสวรรคตเสด็จสวรรคตช่วงนั้นนะช่วงใหม่ๆผมก็ไปมา แล้วก็ที่ผมอันนี้ก็ที่ไปเคารพศพที่วัดพระแก้วฮะอันนี้ไปกันทั้งครอบครัว ก็เลยถ่ายรูปพวกนี้มา ในช่วงที่วันที่ในหลวงสวรรคตนะฮะผมก็โพสต์ไว้ในเพจบางระลึก ครับผมอันนี้ก็จะเป็นเริ่มเป็นของสะสมต่างๆแล้วฮะก็ลองชมกันนะฮะจะมีอาหารอยู่เป็นตลอดเนี่ยดาราแรกๆก็จะเป็นดาราเยอะโอเคครับภาพดาราพวกนี้เล่มขายพวกนี้ขายไปหมดแล้วนะฮะอันนี้เป็นเทปคาสเซ็ตตอนนี้ก็ยังอยู่นะที่ผมสะสมอยู่ ผมยังไม่รู้นะผมจะจบตรงไหนและตรงนี้มันกี่นาทีแล้วอันนี้เป็นโฆษณานาฬิกา ลองเลื่อนๆดูครับในเพจบางระลึกก็โฆษณาต่างๆอันนี้กล้องที่ผมเคยใช้อยู่นี่เป็นของแถมกีฬาการ์ตูนตอนนี้ขายไปหมดแล้วฮะขายไปอยู่กับพี่ดาราท่านหนึ่งไม่ใช่ลูกค้าผมเป็นลูกค้าเพื่อนนะซื้อไปมาอีกต่อหนึ่ง มีโปสเตอร์หนังกับวิดีโอ เอาวิดีโอครับไม่ใช่โปสเตอร์หนัง อันนี้พี่ที่เขามา ที่ร้านผมแฟนพันธุ์แท้เพชรอุมา แล้วก็นี่เป็นของเล่นเก่าที่อยู่ในตู้ยังอยู่ฮะมีงานของเล่น แล้วก็แมทบุ๊กไม่ขีด นี่ก็เป็นของเก่าชุดนี้ผมชอบมากยังอยู่ฮะ แต่ว่าเพจเจอร์น่าจะขายไปเยอะแล้ว ครับผม เอาเป็นว่า น่าจะ อันนี้ Apollo 11 ลองเลื่อนๆดูแล้วกัน ผมจำไม่ได้ว่าเมื่อกี้ผมเลื่อนจากด้านล่างมา ไปจบที่ตรงไหน ผมขอจบที่รูปผมแล้วกันนะฮะ อันนี้เป็นรูปผม ที่ไปถ่ายหน้า อำเภอบางระจัน สิงห์ที่อำเภอบางระจันสมัยก่อน ขี่รถ นี่ก็รูปผม นี่ก็รูปผม3รูป สมัยก่อนอยู่ดิ ต่ออีกหน่อยแล้วกัน อันนี้ก็เป็นลูกค้าที่มา ซื้อของที่ร้าน แล้วก็ น่าจะถึงนี้หรือเปล่า ในหลวงราชินีใช่แล้วฮะ ภาพในหลวงราชินี ใช่ละ เมื่อกี้มันไปเด้งที่ เนี่ยฮะ ที่เก้าอี้ตัดผม โอเคครับ อันนี้เป็นโฆษณา มีวาว ขอจบที่รูปผมเลยแล้วกันนะฮะ พอดีผมจะปิดโปรแกรม ขอบคุณมาก ฝากกดไลค์ กดแชร์ ช่องบางระลึก แล้วก็เพจบางระลึกด้วยครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ 20 กว่านาทีแล้ว เดี๋ยวก่อนจะหาวิธีหยุด ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ